ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่เรท7ร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยร้อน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 
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะครับ The Best View รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของ Battle Pass นะครับหรือในภาษาของเกม One Punch Man นะครับเขาเรียกว่า Hero Support นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะรีนะครับรีทุกอย่างหมดนะครับในวันต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมไม่รีบสอยมาไม่รีบอัพเลเวลให้มันจนถึงเวลสุดท้ายตอนนี้วันนี้และก็อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้คุณผู้ชมครับมันจะไม่ให้ผมแล้วคุณผู้ชมครับทำให้ผมเนี่ยต้องมานะครับทำคลิปเพื่อไปสิ่งนี้ให้คุณผู้ชมดูไหนๆก็ต้องเสียเงินแล้วคุณผู้ชมครับผมก็เลยมาอัดคลิปด้วยเลยนะครับก็กดไปตรงนี้ครับผม Hero Support ป้าบเข้าไป นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับตั้งแต่ที่ผมได้ทำการซื้อแพ็คนะครับด้วยเงินจริงนะครับไปแล้วนะครับครั้งแรกครั้งเดียวนะครับและผมก็ทำ quest เรื่อยมานะครับ จนทำให้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวลนะครับ115นั่นเองครับผม ก็ถามว่าได้ของมาเยอะไหมก็เยอะใช้ได้คุณผู้ชมครับเยอะมากนั่นแหละเนี่ย ของที่เคยได้มาทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ในจำพวกนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าผมไปจนหมดเลเวล200เนี่ยผมก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้บาคุซันผมได้ไปแล้วนะครับผมได้ตั้งแต่เลเวล80นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดูนะ บาคุซันนี่ครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปั้นอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับปัจจุบัน ผมอยู่ที่เลเวล115นั่นเองนะครับและเดี๋ยวผมจะ ไปอีกนะครับเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเลเวล200นะครับมีอะไรบ้างนะครับเยอะแยะมากนะครับ มีชิ้นส่วนอุปกรณ์ส้มด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้สำคัญมากนะครับ พลังแฝงความเร็วนะครับเอาไว้เล่นใน real time นะครับอันนี้จะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็อันนี้ครับผม limited นะครับการ์ดรูปร่างของไซตามะนั่นเองนะครับ แล้วก็ซีซั่นใหม่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้า Battle Pass ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมก็ไม่อยากพลาดผมเลยต้องไปนะครับมาซื้อเลเวลเพิ่มกันเลยดีกว่านะครับผมขาดอีกกี่เวลน่ะเหรอ ก็ประมาณสัก80 85เวลได้มั้งเพราะว่าผมเวล115ใช่ไหมโอเคครับอีก85เวลผมก็จะถึงเวล200นะครับ ซื้อเลยครับผมนี่ครับ ป้าบเข้าไป จมครับขึ้นมาอีก10กี่เวลนะอีก20เวลคุณผู้ชมครับกลายเป็น135แล้วนะมันต้องกดรับก่อนว่ะซื้อไม่ได้คุณผู้ชมครับโอเคกดรับก่อนแล้วกัน ป้าบเข้าไป นี่ครับโอ้ยได้เยอะได้เยอะเอ้ยได้อันนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ ตาระดับ S นะครับตาระดับ S ขั้นแรกคุณผู้ชมครับตาระดับ S ขั้นแรกแบบแรกนะครับได้มา1อันด้วยนะ สุดยอดครับคุ้มค่าจริงๆแล้วก็ชิ้นส่วนบากุซันนะครับมา ต่อไปเลยแล้วกันนะครับเลเวลซื้อนะครับต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับใช้100แบงค์นะครับอัพได้จนถึงเลเวล145นะครับ ซื้อเลยครับป้าบเข้าไป กลายเป็นเลเวล145แล้วครับปั๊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 บ รอบนี้นะครับรู้สึกว่าจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะได้ของทั่วไปแล้วโอเค ซื้อเวลต่อเลยครับอีก100ครับ ป้าบเข้าไป เวล155แล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้รู้สึกว่าผมจะซื้อได้เพียงแค่ทีละ10เวลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาครับรับครับ ป้าบเข้าไปนี่มาแล้วครับผมของโหดของเรานะครับพลังแฝงความเร็ว10นะครับก็จะ เพิ่มความเร็วนะครับ30นะครับเวลาไปเล่นใน real time นั่นเองนะครับทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้มากนะครับไอเนี้ยสำคัญนะครับ ต่อไปผมซื้อต่อเลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะซื้อ stat กันได้เนี่ยเห็นไหม165ครับโอเค ให้มัน refresh รายการรางวัลไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อยาวๆเลยนะครับ จนกว่าจะครบ200คุณผู้ชมครับมาครับ175เลยครับ รางวัลใหญ่เป็นการรูปร่างไซตามะนะครับ มันต้องได้ครับมันต้องได้ <laughs> ซื้อต่อเลยครับอีก100ไป185แล้วครับยาวไป สงครามยังไม่จบครับผมอย่าเพิ่งนับคูปอง <laughs> เดี๋ยวมันจะรู้สึกเสียดายขึ้นมาถามว่าเสียไปกี่คูปองนะครับหลายคูปองครับบอกเลยว่าวันนี้ผมเตรียมคูปองมาเยอะมากนะครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ไอ้ครับ195แล้วคุณผู้ชมครับ195แล้ว โอเคครับเหลืออีก5คุณผู้ชมครับ เหลืออีก5ว่ะผมต้องซื้อแบบอีก50แบงค์นะครับก็จะครบนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับครบแล้วนะเหลือ200เคลียร์ครับทีนี้กดรับทั้งหมดครับ ป้าบเข้าไป ดูนี่ได้อะไรบ้างโอ้โห <laughs> อย่างเยอะคุณผู้ชมครับอย่างเยอะ ได้การรูปร่างของไซตามะมา1อันนะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยถุงปีศาจนะครับทักษะนะครับโอเคแล้วก็อุปกรณ์ส้มนะครับน่าจะประสานได้สักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ พลังแฝงความเร็วนะครับ แบบที่12อ่ะได้เพิ่มแบบความเร็ว36นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนบากุซันแล้วก็เหรียญ support นะครับเอาไว้แลกของดูดิ ผมแลกอะไรได้บ้างนะครับอุ้ยแลกได้เยอะเลยนี่หว่านะครับแต่ผมว่าผมแลกเป็นชิ้นส่วนสากลอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ Battle Pass เหรียญ Battle Pass อันเนี้ยจะต้องใช้ในซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับผมก็เสียวๆอยู่นะครับเพราะงั้นแล้วผมจะรีบกดใช้แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวไปดูของที่ผมได้มานะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ มาครับเริ่มที่ชิ้นส่วนของม่วงนะครับผสานครับ ปาบเข้าไป ได้ลำลองหุ้ยดีดีดี ได้ลำลองนะครับ HP ผลต้านทานเฮ้ยถือว่าดีนะครับ ใส่ให้กับพวก สายแท้งได้นะครับปาบนักโทษ ป้องกันว่ะโอ้ <laughs> ป้องกันไม่ work นะครับโอเค อันนี้ของจากอะไรวะ จาก guild war นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับโอเค ของส้มครับผมมาผสานครับของส้ม ลุ้นได้ไร สายฟ้าถ้าเป็นสายฟ้าผมขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็โจมตีอัตรา cri แล้วกัน ป้องกัน HP คุณผู้ชมครับ <laughs> จบเลยนะครับความฝันของเรา ได้ไอเทมจำนวนมากดูที่ได้อะไร นี่เหรอไอเทมหายาก โอเคครับได้สุ่มแผ่นทักษะด้วยนะครับเหมือนว่าจะได้มาในเมื่อกี้แหละ แผ่นเกียรติยศครับผมโอเค สุ่มรับถุงจำนวนมากป้าบเข้าไปอันนี้ก็สุ่มอีกนะครับป้าบเข้าไปไม่รู้ได้มาจากที่เมื่อกี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเยอะมากคุณผู้ชมครับสุ่มแล้วกัน ป้าบเข้าไป อ่ะ อันนี้ก็อีกอันนึง ป้าบเข้าไปนะครับหลายป้าบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ของผมค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับอาจจะตาลายคุณผู้ชม กล่องพวกนี้ก็ค่อยเปิดแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะได้มาจากการฟาร์มประจำวันทั่วไปคุณผู้ชมครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปลองรูปร่างไซตามะกันดูบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับ รูปร่างครับผมแล้วก็ ไหนว่านี่ครับไซตามะนี่ ผู้ชมครับนี่คือของ Battle Pass ซีซั่นแรกนะครับส่วนซีซั่น2เนี่ยจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเคยเห็น ในคลิปของคนจีนนะครับจะเป็นไซตามะแบบใส่ชุดกันหนาวอ่ะรู้สึกว่าจะมาตอน ช่วงธันวาคมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวด้วยไงอาจจะเป็นไปได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า Battle Pass ต่อไปนะครับรูปร่างที่จะมาจะเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนไซตามะไปทำงานนะครับเป็นมนุษย์เงินเดือน <laughs> เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกแล้วนะครับตอนแรกตอนที่มีผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับอันนี้หัวโล้นแล้วก็ต้องมาทำงาน เข้าออฟฟิศอีกนะครับ ผมจะเปลี่ยนกรอบรูปแล้วนี่ครับแล้วก็ อะไรอีกกรอบนะครับกรอบอันไหนเอ่ยอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นคู่ของมันนะครับนี่ครับมาคู่กันเลยครับใน Battle Pass นะครับจะมีกรอบแบบดุกดิกดุกดิกอันนี้นะครับหัวใจเนี่ยแล้วก็กรอบแบบฟุ้งฟริ้งอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างไซตามะนะครับอันนี้อยู่ใน Battle Pass เดียวกันนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า Hero Support นั่นเองครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการมาไปนะครับ Hero Support นะครับจนเต็มเลเวล200นะครับเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับอาจจะมีเปย์แบบนี้อีกนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับแต่อาจจะเป็นช่วงตอนใกล้หมดซีซั่นนั่นแหละเพราะว่า <laughs> ผมอยากจะทำ quest ให้มันคุ้มก่อนนะครับรีบไปมันก็ไม่ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้ตัวใหม่อย่างบาคุซันก็ตามหรือว่าได้แบบ ชิ้นส่วนอะไรดีๆที่เอามาเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมว่าทำ quest ก่อนคุ้มกว่าครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วผมจะมา ไปให้ดูเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผม Best Evil สวัสดีครับ บ๊ายบาย